เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ณ วัดบ้านขุน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดสอบโครงการตอบปัญหาธรรมะนักบุญขุนเขาครั้งที่สอง โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรกิจโสภณ เจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งโครงการตอบปัญหาธรรมะนักบุญขุนเขา จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะครูและนักเรียน ในเขตอำเภอฮอดและใกล้เคียง ได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนำความรู้ที่ได้รับมาสอบวัดความรู้ของตนเอง โดยใช้หลักธรรมหมวดมงคลสูตร ในหนังสือมงคลชีวิต ที่ได้รวบรวมข้อประพฤติปฏิบัติ อันจะนำมาซึ่งความสุขและความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิตตนเอง โดยโครงการตอบปัญหาธรรมะนักบุญขุนเขาในปีนี้ได้จัดเป็นปีที่สอง ซึ่งท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกแห่งได้เห็นความสำคัญในการปลูกฝังศีลธรรมแก่นักเรียน จึงได้ส่งคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการสอบในครั้งนี้จำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งคณะครูและนักเรียนทุกคนต่างตั้งใจทำข้อสอบ เพราะได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี และจากการร่วมสอบในครั้งนี้ นอกจากนักเรียนจะได้รับความรู้แล้ว ยังได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนผู้สอบ ตามมาด้วยครอบครัว และขยายไปยังสังคม และประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ